นักสู้กลางฝน ช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวันครับ บางวันตกตั้งแต่เช้ายันค่ำ จนเราอดคิดไม่ได้ว่าท้องฟ้ากำลังเศร้าเงียบๆอยู่หรือเปล่า บางทีเสียงฟ้าที่คืนๆอาจจะเป็นเสียงสะอื้นของโลกที่เราไม่เคยได้ยิน ผมนั่งมองสายฝนที่โปรยลงมา มันตกลงมาอย่างไม่ยีหระกับสิ่งใด ต้นไม้เปียก ถนนแฉะ คนวิ่งหลบฝนกันจ้าละหวั่น แต่เม็ดฝนก็ยังคงตกต่อไปไม่สนใจอะไรเลย แล้วทันใดนั้นผมก็นึกถึง นกขึ้นมาในหัว ไม่ใช่นกที่ร้องเพลงในยามเช้าที่ท้องฟ้าแจ่มใส แต่เป็นนกตัวเล็กๆ ที่ต้องออกบินกลางฝน เพื่อหาหนอนเล็กๆ มาป้อนลูกน้อยในรัง ผมเผลอถามตัวเองว่าในวันที่ฝนตกหนักทั้งวันมันทำยังไงนะ ลูกน้อยในรังจะอดอาหารหรือเปล่า แล้วมันรู้ไหมว่าโลกใบนี้ไม่ได้ใจดีกับมันเสมอไป คำถามง่ายๆพวกนี้มันสะท้อนบางอย่างในใจผมครับ ว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนเราก็ไม่ต่างอะไรจากนกเลย มีผู้คนมากมายที่ไม่สามารถรอให้ฟ้าสว่าง ไม่สามารถรอให้ฝนหยุดตก ถึงจะเริ่มเดินต่อได้ เพราะพวกเขามีชีวิตอื่นๆที่ผูกติดอยู่กับความรับผิดชอบ มีลูกที่รออยู่ มีพ่อแม่ที่ฝากความหวัง มีฝันที่ยังรอให้เขาออกไปไขว่คว้า ลองคิดดูสิครับ คุณอาจจะเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝนในตอนเช้า เพื่อไปทำงานให้ทันเวลา อาจจะเห็นแม่ค้าพ่อค้า ยืนขายของริมถนน ทั้งที่ฝนยังเทลงมาไม่หยุด หรือแม้แต่คนเก็บขยะที่ยังคงเดินเก็บถุงดำเงียบๆ แม้จะเปียกทั้งตัว คนเหล่านี้คือนักสู้กลางฝน พวกเขาคือคนที่ไม่สามารถหยุดได้ เหมือนนกตัวเล็กๆ ที่ยังต้องบินต่อ แม้ปีกจะเปียกและหนัก ในชีวิตจริง ไม่มีใครมีร่มกางให้เราเสมอไปหรอกครับ ไม่มีผ้าห่มอุ่นๆสำหรับทุกคน และไม่มีทางลัดที่จะปีนขึ้นสู่ความสำเร็จโดยไม่เปียกปอน ทุกคนล้วนต้องเคยเผชิญฝนในแบบของตัวเองทั้งนั้น แต่น่าแปลก คนที่เปียกมากที่สุด มักจะเป็นคนที่เข้าใจคุณค่าของแสงแดดได้ลึกซึ้งที่สุด พวกเขารู้ว่าความยากลำบากไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นบทฝึกฝน ฝึกให้เรารู้จักคำว่าอดทน ให้เราเข้าใจคำว่าพยายาม และบางครั้งก็สอนเราว่าความรักไม่จำเป็นต้องพูดออกมา แค่ยอมลุยฝนเพื่อกลับไปหาหนอนตัวเดียวก็เพียงพอแล้ว ชีวิตไม่ได้มีแค่วันที่แดดดี และไม่มีใครหนีฝนที่ตกลงมาโดยไม่บอกล่วงหน้าได้ แต่สิ่งสำคัญคือเราจะเลือกเดินฝ่าสายฝนอย่างไร จะยอมให้มันทำให้เราหยุด หรือจะบินต่อไปทั้งที่ตัวสั่นเพราะความเปียก คุณลองนึกถึงคนที่คุณเคยเห็นครับ คนที่ยืนขายอาหารริมถนนกลางฝน พวกเขาอาจไม่รู้เลยว่าร่างกายจะป่วยไหม พรุ่งนี้จะขายได้ไหม แต่เขายังยืนอยู่ตรงนั้น เพราะเขารู้ว่าที่บ้านยังมีคนรอ หรือเด็กๆที่ต้องเดินไปโรงเรียนทั้งที่ไม่มีเสื้อกันฝน เพราะการเรียนคืออนาคตของพวกเขา หรือแม้กระทั่งคุณเองที่บางครั้งก็ต้องฝ่าพายุชีวิต เพื่อไม่ให้ความฝันหลุดลอยไป เรื่องจริงเหล่านี้ทำให้ผมเห็นว่าในชีวิตจริง ความเข้มแข็งไม่ได้มาจากการไม่เคยเปียกฝน แต่มาจากการที่เราเลือกจะเดินต่อไปได้ทั้งๆที่เปียก ผมจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ผมเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง เขาเปียกโชกทั้งตัว แต่ก็ยังยิ้มให้ผู้โดยสารที่ซ้อนท้าย เขาบอกว่าเปียกก็ช่างมัน ขอให้คนที่นั่งมาด้วยถึงที่หมายปลอดภัยก็พอ ตอนนั้นผมรู้เลยว่า ความเสียสละและหัวใจนักสู้จริงๆ มันอยู่ตรงนั้น ในทางจิตวิทยา นักวิจัยบอกว่า คนเรามักจะตีความความยากลำบากว่าเป็นปัญหา แต่คนที่อยู่รอดได้ เขามองว่ามันคือการฝึกฝน เหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อ ถ้าเราไม่เคยเจอแรงต้าน เราก็ไม่มีวันแข็งแรงขึ้นได้ ฉะนั้นทุกเม็ดฝนที่ตกใส่เรา จริงๆ แล้วมันกำลังสร้างความเข้มแข็งให้กับใจเราอยู่ โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว และที่สำคัญที่สุด ความสุขก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในวันที่แดดสวยเท่านั้น บางทีความสุขที่แท้จริงกลับเกิดขึ้นท่ามกลางฝนนี่แหละ เมื่อเรารู้ว่าแม้จะเปียกแต่เรายังเดินต่อได้ แม้จะเหนื่อยแต่เรายังยิ้มได้ แม้จะลำบากแต่เรายังไม่ทิ้งคนที่เรารัก มีคนเคยบอกว่าคนที่เคยผ่านฝนเท่านั้นถึงจะรู้คุณค่าแท้จริงของแดด ผมเชื่อว่ามันจริงนะครับ เพราะถ้าเราไม่เคยล้ม เราจะไม่รู้คุณค่าของการลุกขึ้น ถ้าเราไม่เคยเปียก เราจะไม่รู้คุณค่าของการได้อบอุ่นอีกครั้ง คุณอาจจะเป็นเหมือนนกตัวเล็กๆ ที่ไม่มีใครเห็นค่ามากนัก บินท่ามกลางฝนที่โมกระหน่ำ แต่จำไว้นะครับว่าในรังนั้นยังมีใครสักคนรอคุณกลับไป ยังมีคนที่หวังพึ่งคุณอยู่ และการที่คุณยังบินอยู่ในวันนี้ มันอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนที่เห็นคุณลุยอยู่ตรงนี้ ดังนั้นต่อให้วันนี้คุณเปียกปอนเพียงใด อย่าลืมว่าฝนที่ตกลงมาไม่ได้มาทำลายคุณ แต่มันมาเพื่อพิสูจน์ว่าคุณเป็นนักสู้ตัวจริงหรือเปล่า ลองถามตัวเองครับว่าคุณจะยอมล้มเพราะเม็ดฝนไม่กี่หยด หรือจะยอมเดินต่อไปทั้งที่ฟ้ายังร้องไห้ บางชีวิตไม่ได้รอวันแดดใส แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะเติบโตกลางฝน บางคนไม่ได้โชคดีที่เกิดมามีร่มกาง แต่เขาเลือกที่จะเปียกและยังยิ้มอยู่ได้ คุณเองก็ทำได้เช่นกันครับ